เป็นหนังที่สร้างจากเรื่องจริงของคนผิวดำครับ ในสมัยตอนที่ยังมีการค้าทาสจากคนผิวขาว ยุคของประธานาธิบดีลินคอล์นได้ประกาศเลิกทาสในเวลาต่อมา เรื่องราวในหนังจะเป็นยังไง ก่อนจะไปรับฟังสปอยอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ หนังเปิดเรื่องมาที่กลุ่มคนผิวดำครับ ต้องใช้คำว่าเป็นหมู่บ้านของคนผิวดำถึงจะถูกต้อง พวกเขาโดนใช้แรงงานที่ไร่ครับโดยการเก็บฝ้ายเพื่อไปส่งโรงงานทอผ้า ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิง คนแก่และเด็กก็ต่างโดนใช้แรงงานกันเป็นทาสหมดครับ และนี่คือปีเตอร์กำลังสวดอ้อนวอนต่อพระเจ้าครับ เพื่อให้มอบความแข็งแกร่ง และขอให้ท่านอยู่เคียงข้างตัวเขา โดยการล้างเท้าให้ภรรยาของเขาครับ โดเดียน เพราะวันนี้คือวันสุดท้ายที่ปีเตอร์จะได้อยู่ที่นี่ครับ และต้องโดนซื้อไปใช้แรงงานที่ใหม่ ขณะที่ลูกน้องคนขาวเข้ามากระชากตัวปีเตอร์ไปครับ ตัวปีเตอร์เองก็ไม่ชักจะยอมสักเท่าไหร่นะครับ นั่นแสดงให้เห็นว่าเขาก็มีความเป็นนักสู้อยู่ในตัว โดยขณะที่ถูกนำตัวขึ้นรถม้าไป ปีเตอร์ก็ได้สัญญากับครอบครัวครับว่าเขาจะกลับมา ปีเตอร์และชายผิวดำหลายคนได้มาถึงที่สร้างรางรถไฟครับ ซึ่งมันมีทั้งเสียงดังสนั่นจากการระเบิด และทางเข้าก็เต็มไปด้วยศีรษะของคนผิวดำที่ประจานไว้ว่าถ้าใครคิดจะหนี ปีเตอร์และคนผิวดำถูกสั่งให้ก้มหน้าครับ และเดินเข้าไปในกรงขัง และได้ถูกใช้แรงงานเลยทันทีในเวลาต่อมา โดยถ้าใครไม่มีแรง แสดงให้เห็นถึงความอ่อนแอ จะถูกเฆี่ยนด้วยแส้ครับ ปีเตอร์ได้คุยกับคนที่นั่งข้างๆครับ โทมัส ปีเตอร์ได้ถามว่าโทมัสมีครอบครัวหรือเปล่า มีคนให้ห่วงไหม หรือไม่ก็แม่ของนายก็ได้ ซึ่งโทมัสก็ส่ายหัวครับ ปีเตอร์จึงได้ปลอบใจโทมัสครับ แค่ให้คิดซะว่านี่มันเป็นงาน งานธรรมดาที่เขาทำทุกๆวัน และพระเจ้าจะคุ้มครอง เช้าวันถัดมาปีเตอร์ได้ไปทำงานที่รางรถไฟครับ ซึ่งในช่วงที่ทำงานก็มีเสียงเผยแพร่คำสอนของพระเจ้าครับ จากนักบวชคนหนึ่งว่าจะต้องทำงานเพื่อคนผิวขาว จะต้องเคารพคนผิวขาวอะไรประมาณนั้นครับ จนขณะที่ปีเตอร์ได้ไปซ่อมล้อเกวียน เขาก็ได้ยินเสียงของคนผิวขาวคุยกันครับ ถึงเรื่องที่ประธานาธิบดีลินคอล์นแถลงการประกาศยกเลิกทาส ซึ่งคนผิวขาวก็บ่นครับว่าลินคอล์นช่างเป็นคนที่เฮงซวยสิ้นดี ที่จะประกาศอิสรภาพให้กับผิวดำทุกคน คนผิวดำไม่เคยได้รับความปราณีใดๆครับ บางครั้งก็จับมาทรมานดูเพื่อความสนุก และนี่คือจิมหัวหน้าของคนผิวขาวครับ จนปีเตอร์โดนปล่อยออกมากินมื้อเที่ยง ปีเตอร์ได้บอกกับชายผิวดำอีกคนครับ ว่าตอนนี้ลินคอล์นได้ประกาศเลิกทาสไปแล้ว และเราจะต้องหนีไปที่บาทอนรูทเพราะกองทัพทหารของลินคอล์นอยู่ที่นั่น โดยที่ต้องลุยบึงระนะไป 5 วัน และทั้ง 4 คนก็ได้ตกลงกันว่าจะหนีไปด้วยกันครับ การทำงานของคนผิวดำไม่มีวันหยุดครับ และไม่มีเงินเดือน ในขณะที่ปีเตอร์กำลังลากท่อนสูง ก็พบว่ามีชายแก่ผิวดำคนหนึ่งครับ ได้หมดแรงและตายไปต่อหน้าของปีเตอร์ ลูกน้องคนผิวขาวได้สั่งให้อุ้มตาแก่คนนี้ครับ และให้โยนลงไปที่หลุมเผาศพ ในขณะที่ปีเตอร์ตักปูนขาวเพื่อกลบกลิ่นของศพครับ เขาคิดว่านี่คงเป็นจังหวะที่ดีที่สุดที่จะต้องหนีแล้วครับ เสียงระเบิดดังสนั่น ปีเตอร์ใช้จังหวะนั้นฟาดปลัวเข้าไปที่หน้าของคนผิวขาว2คนครับ สับแขนจนขาด พร้อมกับหยิบมีดพกติดตัวไปด้วย คนผิวดำหลายคนต่างวิ่งหนีกันอลหม่านครับ โดยที่จิมและลูกน้องก็ใช้ปืนยิงคนที่วิ่งหนีอย่างไม่ปราณีเลยแหละครับ จากนั้นจิมพร้อมลูกน้องอีก2คนและหมาอีก3ตัวได้ควบม้าเพื่อล่ากลุ่มของปีเตอร์ครับที่วิ่งหนีไปที่บึง จนทั้ง4คนมาที่บึงได้สำเร็จครับปีเตอร์และเพื่อนอีก2คนวิ่งลงไปที่บึงทันทีเพื่อจะไปฝั่งตรงข้าม แต่มีเพียงโทมัสครับที่ไม่กล้าจะลงไป เพราะว่าในบึงนั้นเต็มไปด้วยจระเข้ตัวบักเอฟครับ นั่นทำให้โดนหมาของจิมรุมขย้ำครับ จิมได้ถามโทมัสครับว่ามีเป้าหมายจะไปที่ไหนกัน ถ้าโทมัสยอมบอกจิมจะปล่อยเขาไป โดยโทมัสก็บอกครับว่าพวกเขาจะไปที่กองทัพของลินคอล์นแน่นอนว่าคนขาวไม่ปราณีคนดำครับ จิมได้ปล่อยให้โทมัสลงบึงจระเข้ไป จากนั้นก็โดนยิงจากด้านหลังครับ ทั้ง3ได้แยกทางกันเพื่อจะหลบหนีครับ เพราะมันจะทำให้การตามหายากยิ่งขึ้น ปีเตอร์ได้มาเจอกับบ้านคนขาวหลังหนึ่งครับ และได้วิ่งไปฉกผ้าและมันฝรั่ง ลูกของคนผิวขาวหลังนี้ได้ตะโกนครับ พร้อมสั่นกระดิ่งว่ามีคนผิวดำกำลังหลบหนี ก็ต้องบอกเลยครับว่าแม้แต่เด็กก็โดนปลูกฝังให้กดขี่คนผิวดำครับ ปีเตอร์ได้วิ่งไปที่บึงครับ พร้อมกับอาการบาดเจ็บที่ขา เขาได้ใช้ผ้าที่เปื้อนเลือดซุกไว้ในซอกไม้เพื่อหลอกจมูกสุนัข และหลบลงไปที่บึงตรงข้ามที่มีจระเข้ตัวขนาดใหญ่ ในขณะที่จิมและลูกน้องได้ควบม้าออกไป และปีเตอร์กำลังจะขึ้นจากฝั่ง จู่ๆก็โดนจระเข้พุ่งเข้ามางับดาก และลากปีเตอร์ลงไปในบึงครับ โชคดีที่ปีเตอร์ได้พกมีดมาด้วย เขาได้ใช้มีดเสียบไปที่หัวของจระเข้หลายทีครับ จนทำให้มันตายในที่สุด ปีเตอร์เดินมาเรื่อยๆ โดยใช้เส้นทางของบึงเป็นหลักครับ และได้ใช้โคลนพอกตัว เพื่อใช้ในการกลบกลิ่นตัวเอง เขายังเดินต่อไปเรื่อยๆครับ ตามเสียงของปืนใหญ่จากกองทัพของลินคอล์นจนมาถึงกระท่อมเล็กๆ ซึ่งปีเตอร์ก็ใช้เวลาอยู่ตรงนั้นพอสมควรครับ ในการเก็บรังผึ้งเพื่อใช้ประทังชีวิต และได้พายเรือเล็กออกไปครับ ตัดมาที่โดเดียน เฮอรี่คนผิวขาวได้มาบอกกับโดเดียนครับว่า วันมะรืนเธอจะต้องไปทำงานกับคนที่ชื่อเฟเบียน ซึ่งตอนนี้เขาได้ซื้อเธอไปแล้ว โดเดียนได้ถามด้วยความสงสัยครับว่าทำไมเธอถึงโดนขาย เธอทำอะไรให้ไม่พอใจหรือเปล่า เฮอรี่ยังได้บอกอีกครับว่าเธอไปได้คนเดียวเท่านั้น ส่วนลูกๆของเธอคงจะต้องอยู่ที่นี่ โดเดียนได้แต่ก้มหน้ารับชะตากรรมครับ และไม่สามารถที่แม้จะปฏิเสธหรือขอร้องอะไรได้เลย ชีวิตของคนผิวดำสมัยก่อนมันช่างน่าสงสารจริงๆนะครับ จิมได้แกะรอยปีเตอร์มาจนถึงกระท่อมเล็กๆกลางบึงครับ และได้พบว่ามีรอยเลือดและกองไฟที่ยังอุ่นๆอยู่ ซึ่งเขาก็พอจะเดาออกนะครับว่าปีเตอร์ต้องมาที่นี่แน่ๆ ปีเตอร์ได้เทียบเรือที่ป่าชายเลนครับ หลังจากที่เดินเข้าไปก็ไปเจอกับเพื่อนผิวดำคนหนึ่งครับ ที่ได้แยกทางกันหนีตั้งแต่ต้นเรื่อง ทั้งคู่ได้ใช้หัวหอมทาตัวครับเพื่อใช้กลบกลิ่นของตัวเองเพื่อหลบจมูกหมาของจิมที่กำลังแกะรอยเขาอยู่โดยเพื่อนคนผิวดำก็มีท่าทีไม่พอใจครับกล่าวหาว่าปีเตอร์พาพวกหมามาที่นี่ทั้งคู่ได้เดินไปเรื่อยๆครับจนได้ยินเสียงของลูกน้องของจิมและหมาเข้ามาใกล้ๆทั้งสองจึงแยกย้ายไปหลบเพื่อเอาตัวรอดโดยปีเตอร์เข้าไปหลบในโพรงต้นไม้ครับและเพื่อนของเขาขึ้นไปหลบบนต้นไม้แทน โชคร้ายที่เขาไม่เชื่อปีเตอร์ให้เอาหัวหอมทาตัวตั้งแต่แรกครับหมาสองตัวเหมือนได้กลิ่นอะไรบางอย่างหลังจากนั้นคนขาวเงยหน้าขึ้นไปก็พบกับเพื่อนของปีเตอร์ครับซึ่งจิมก็เป็นคนยิงเขาตกลงมาจากต้นไม้และโชคดีที่เขาไม่ยอมปริปากบอกจิมว่าปีเตอร์อยู่ที่ไหนท้ายเขาก็โดนตัดหัวกลับไปที่ค่ายครับ ตัดมาที่โดเดียนและลูกสาวของเธอครับเบตซี่ได้บอกกับแม่ของเธอว่าแม่เธอจะไปไม่ได้หรือไม่งั้นพวกเราจะต้องหนี ซึ่งโดเดียนก็หันมาบอกกับเบสซี่ด้วยท่าทีที่โมโหครับว่าถ้าเราหนีก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าพวกเราจะเป็นยังไงแต่โดเดียนเธอก็บอกกับเบสซี่ครับว่าเธอมีบางอย่างที่จะทำเพื่อไม่ให้เธอได้ไปจนมาถึงที่โรงปั่นฝ้ายครับซึ่งวิธีการที่เธอจะทำให้เธอไม่ได้ย้ายไปอยู่ที่อื่นก็คือวิธีนี้ครับโดเดียนได้บอกให้เพื่อนของเธอใช้เครื่องปั่นแบบหมุนอัตโนมือปั่นแขนของเธอเข้าไปฉากนี้ยอมใจโดเดียนเลยครับตัดภาพมาที่ปีเตอร์หลังจากที่อยู่ในโพรงจนมืดครับ เขาได้เดินมาจนถึงบ้านหลังหนึ่งที่เหมือนจะมีการฆ่ากันตายและกำลังไฟไหม้ลุกท่วม ปีเตอร์ได้เข้าไปในบ้านครับและได้กินอาหารที่บนโต๊ะด้วยความหิวกระหายจากนั้นเขาก็เดินไปเจอเด็กหญิงคนหนึ่งครับซึ่งตอนนี้อยู่ในสภาพที่ร่อแร่ไม่น่ารอดเธอได้มอบจี้ไม้กางเขนให้ปีเตอร์และขอให้พระเจ้าคุ้มครอง ในขณะที่ปีเตอร์กำลังจะเอาน้ำให้เด็กน้อยคนนั้นกินจู่ก็มีลูกน้องของจิมครับถือปืนมาจ่อจากด้านหลังเขาได้สั่งให้ปีเตอร์ทิ้งมีดและปล่อยให้เด็กคนนี้นอนตายอยู่ที่นี่ครับจังหวะที่ปีเตอร์จะลุกขึ้นเขาได้ใช้จี้ไม้กางเขนสอดไว้ที่นิ้วมือครับพร้อมกับชกไปที่หน้าและคอของชายผิวขาวคนนั้นทันทีและโชคก็ยังเข้าข้างปีเตอร์ที่ลูกน้องจิมอีกคนยิงปืนมาที่ตัวเขาไม่โดนปีเตอร์เลยได้ใช้จังหวะนั้นยิงสวนคืนไปครับลูกน้องจิมอีกคนถึงกับหมอบไปเลยและใช้พันท้ายปืนฟาดไปที่หัวอีกรอบ จิมได้ควบม้ามาถึงบ้านหลังนี้ครับและลูกน้องของจิมที่นอนหมอบอยู่ยังไม่ตายก็พยายามจะบอกเขาว่าปีเตอร์ได้วิ่งหนีเข้าไปที่กลางทุ่งจากนั้นจิมก็ยิงลูกน้องตัวเองทิ้งเฉยเลยครับ จิมพร้อมกับหมาเข้าไปตามหาปีเตอร์ในทุ่งครับและเป็นจังหวะเดียวกันที่หมามันได้กลิ่นกำลังวิ่งพุ่งเข้าไปขย้ำปีเตอร์ปีเตอร์ได้ใช้ปืนยิงเข้าไปที่หมาจนตายครับทำให้สามารถเอาชีวิตรอดไปได้อีกครั้งปีเตอร์ได้เดินมาจนใกล้ถึงกองทัพของลินคอล์นแล้วครับเขาได้ไปเจอกับคนที่นอนตายเกลื่อนซึ่งก็เพิ่งน่าจะมีการปะทะกันเกิดขึ้นจนได้เห็นกองทหารปืนใหญ่ของลินคอล์นที่อยู่อีกฝั่งห่างไปไม่ไกลครับปีเตอร์ได้รีบสับตีนแตกวิ่งเข้าไปหากองทัพลินคอล์นทันทีแต่ในจังหวะนั้นจิมกลับควบม้ามาสกัดได้ทันเวลาครับจิมได้ใช้แส้ฟาดไปที่ตัวปีเตอร์และได้บอกให้ปีเตอร์ขอชิ้นเนื้อจากตัวเขามันบ่งบอกประมาณว่าให้ขอชีวิตจากเขานั่นเองล่ะครับขอมีชีวิตรอดไปใช้แรงงานก็ตายไม่ขอก็ตายเขาไม่ยอมปริปากครับและเหมือนกำลังจะยอมต่อโชคชะตาจู่ๆก็มีเสียงปืนดังสนั่นครับ ปรากฏว่าจิมเขาโดนยิงเข้าไปที่คอ ซึ่งนั่นก็เป็นกระสุนจากกองทัพของลินคอล์นที่เดินเข้ามาเจอกับทั้งคู่พอดี ซึ่งเขาคือร้อยเอกองเดไคยูครับ กองทหารพื้นเมืองกลุ่มแรกเลยล่ะครับของลุยเซียนา ปีเตอร์ตื่นขึ้นมาบนเตียงพยาบาลของกองทัพลินคอล์นและใช่ครับ ที่นี่คือบาทอนรูทที่ตั้งของกองทัพที่ปีเตอร์ใฝ่ฝันเอาชีวิตรอดข้ามบึงมรณะเป็นเวลา 5 วัน 5 คืน นายทหารได้ซักประวัติปีเตอร์ครับ โดยปีเตอร์ก็บอกครับว่าเขาจำอายุตัวเองไม่ได้ แต่บอกได้ว่าพ่อกับแม่ของเขามาจากเฮติ และเจ้าของคนล่าสุดคือร้อยเอกจอห์นไลออน เจ้าของโรงฝ้ายและได้ขายเขาไปที่คลินตัน ซึ่งเขาก็หนีมาจากที่นั่นครับ นายทหารได้บอกกับปีเตอร์ครับว่าพวกเขายังคงเป็นสินค้าเถื่อน และยังไปไหนไม่ได้ และมีทางเลือกให้2ทาง คือทำงานในโรงงานในกองทัพ หรือการไปเป็นทหารในกองทัพครับ ปีเตอร์เลือกที่จะเข้ามาเป็นทหารพื้นเมืองครับ ในกองทัพเดียวกันกับร้อยเอกองเด และในขณะที่ปีเตอร์จะเข้าไปรับชุดเครื่องแบบก็ได้มีชายช่างกล้อง2คนครับ เข้ามาขอให้ปีเตอร์ไปถ่ายรูป เพื่อให้คนทั้งโลกรู้ถึงความโหดร้ายของการเป็นทาส ช่างกล้องได้บอกให้ปีเตอร์หันหลังครับ และปรากฏว่าหลังของเขาเต็มไปด้วยรอยแส้ที่หลังถูกเฆี่ยน จนเนื้อหนังเป็นรอยปูดขึ้นมาจนน่ากลัวครับ ปีเตอร์ได้มาหาคนคนหนึ่งครับ ซึ่งน่าจะเป็นผู้นำของทหารกองนี้ เขาได้เล่าเรื่องของตัวเอง และได้รายงานถึงสถานการณ์ที่คลินตันของกองทหารฝ่ายตรงข้าม ก่อนจะออกไปผู้นำได้พูดขึ้นมาว่า ที่มาถึงนี่เป็นเพราะเขาใจสู้หรือหนีมาได้ อารมณ์ก็น่าจะแบบว่าในใจลึกๆคนขาวก็ยังมีอคติกับคนดำอยู่นั่นแหละครับ ปีเตอร์ได้ตอบเขาไปด้วยสีหน้าที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้นครับ ว่าเขาสู้ โดนกระทืบ โดนเฆี่ยน โดนจับมัด โดนขาย โดนจับลงบ่อน้ำ โดนลากขึ้นมาซ้อมอีกรอบ และเขาก็สู้อีก โดนทั้งแล่เนื้อ โดนไฟเผา ที่คอ ที่เท้า และยังหักกระดูกอีกนับครั้งไม่ถ้วน แต่พวกมันจะไม่มีวันทำลายตัวตนของเขาได้ครับ จากนั้นผู้นำคนนี้ก็ได้สั่งให้กองทหารพื้นเมืองของร้อยเอกองเดบุกเข้าไปเป็นกลุ่มแรกในพรุ่งนี้เช้าครับ จนกองทหารของปีเตอร์ได้เข้ามาที่แนวหน้าของการรบครับ ร้อยเอกองเดได้ปลุกใจทุกคนครับ ว่าวันนี้ทุกคนไม่ต้องหนีอีกต่อไป ไม่ต้องทำเพื่อทหารคนไหน และสิ่งที่เขาจะทำวันนี้ยิ่งใหญ่กว่านั้นมาก คืออิสรภาพ จากนั้นกองทหารก็ได้เข้าปะทะครับ ชาวพื้นเมืองผิวสีต่างสู้รบอย่างกล้าหาญรวมไปถึงตัวของปีเตอร์เอง บางจังหวะก็โดนปืนใหญ่ยิงมาตกข้างๆทำเอาตัวลอยกระเด็นไปเลยครับ จนในที่สุดกองทหารชาวพื้นเมืองของปีเตอร์ก็สามารถเข้ายึดกองทหารปืนใหญ่ของฝั่งตรงข้ามได้สำเร็จครับ จากนั้นกองทหารของปีเตอร์ก็ไล่เคลียร์พื้นที่ไปเรื่อยๆครับ จนมาถึงหมู่บ้านของคนผิวดำแห่งหนึ่ง และนี่คือหมู่บ้านของปีเตอร์นั่นเองครับ แรงงานเก็บฝ้ายก่อนที่จะโดนจับไปทำงานที่ทางรถไฟครับ หัวหน้าได้สั่งให้กองพันหยุดแถว หลังจากนั้นได้ประกาศให้คนผิวดำทุกคนทราบว่านับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ทุกคนได้เป็นไทและเป็นอิสระแล้ว จากนั้นปีเตอร์ได้ตามหาภรรยาและลูกของเขาครับ เข้าไปในห้องหลังที่เคยอยู่เขาไม่พบใคร เขาเดินไปเรื่อยๆ พร้อมกับตะโกนชื่อของโดเดียน ในจังหวะที่ปีเตอร์จะหมดแรง เขาได้สวดอ้อนวอนต่อพระเจ้าครับ และเหมือนพระเจ้าจะอยู่ข้างๆปีเตอร์ เขาได้เหลือบไปเจอกับครอบครัวของเขาครับ ทั้งหมดโผเข้ากอดกันด้วยความคิดถึง ฉากนี้ทำเอาผมน้ำตาแตกเลยทีเดียวละครับ และปีเตอร์ก็ได้บอกให้ทุกคนคุกเข่า สวดขอบคุณพระเจ้าที่สามารถทำให้พวกเขาได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง และหลังจากนั้นรูปของปีเตอร์ก็ได้เผยแพร่ไปทั่วโลกครับ เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจให้กับการต่อต้านระบบทาส และหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลง เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวของคนผิวดำที่โดนกดขี่ข่มเหงให้เป็นทาสทำงานรับใช้ไปจนตาย และนี่คือหนังซึ่งอิงจากเรื่องราวชีวิตจริงของปีเตอร์กอร์ดอน และสุดท้ายใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ถึง1,000 sub ด้วยนะครับ เพื่อให้เปิดสร้างรายได้ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ